คนเคยถามครูบีนะคะว่าการฝึกโยคะกับการเล่นโยคะนั้นต่างกันยังไงนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าการเล่นโยคะนั้นก็คือการที่เรามาทำท่าทางบนเสื่อนะคะ หรือบนอาสนะแล้วก็ทำให้ร่างกายของเรานั้นยืดหยุ่นขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครนะคะเคยเรียนศาสตร์โยคะดั้งเดิมมานะคะ จะรู้ว่าการฝึกโยคะก็คือการหมายถึงว่าการเป็นการดำเนินชีวิตของเรานะคะ ก็คือประกอบด้วย มรรคมีองค์8นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำฝึกโยคะแบบเล่นๆนั้นไม่ได้เลยนะคะ อย่างน้อยนะคะ การฝึกโยคะของเราจะต้องประกอบด้วยมรรค3ประการนะคะ ก็คือนะมะนะคะ นิยมะ แล้วก็อาสนะนะคะ นะมะคืออะไรนะคะ นะมะก็คือศีลทั้ง5ข้อนะคะ ที่เราก็ไปใช้ปฏิบัติของเราอยู่ในทุกๆวันนะคะ ก็คือ ไม่ฆ่าสัตว์นะคะ ไม่ลักขโมยนะคะ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปดพูดส่อเสียดต่อผู้อื่นนะคะ แล้วก็ไม่ดื่มสุรายาเมาจนขาดสติก่อให้เกิดความเดือดร้อนระหว่างผู้อื่นแล้วก็ตนเองด้วยนะคะ ข้อ2ก็คือนิยมะนะคะ นิยมะก็คือการมีวินัยนะคะ ทั้งในการดำเนินชีวิตนะคะ แล้วก็ในขณะที่เราฝึกโยคะด้วยนะคะ ข้อที่3ก็คืออาสนะนะคะ อาสนะนั้นบางคนก็จะ เข้าใจว่าหมายถึงแค่เสื่อนะคะ แต่จริงๆแล้วอาสนะนั้นก็คือท่าทางนะคะ การเคลื่อนไหวที่เราใช้อยู่ในทุกๆวันนะคะ ทีนี้การฝึกอาสนะก็คือการรับรู้เข้าไปข้างในนะคะ ในขณะที่เรา ใช้ท่าทางของเรานะคะ เราก็จะใช้สตินะคะ เข้าไปกำกับนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราฝึกโยคะไปเรื่อยๆนะคะ จน ถึงมรรคมีองค์ที่8แล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราเกิดสมาธิแล้วก็เกิดปัญญานะคะ นั่นคือเรียกว่าการฝึกโยคะนะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่ มาทำโยคะนะคะ แล้วก็ มาหัวเราะต่อกระซิกหกเขมรตีลังกานะคะ หรือบางคนอาจจะแค่ อยากมาถ่ายรูปลงโซเชียลสวยๆนะคะ หรือบางคนก็ตั้งอกตั้งใจมากเลยนะคะ แล้วก็ เครียดนะคะ ในการทำท่าอยากจะได้ทำท่ายากๆให้ได้เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนั้นก็เรียกว่าเป็นการเกิดกิเลสให้ตัวเองนะคะ อันนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นการเล่นโยคะนะคะ เพราะว่า ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ นอกจากว่าร่างกายของเรา จะไม่แข็งแรงแล้วก็อาจจะเกิดการบาดเจ็บในขณะฝึกได้นะคะ เพราะว่าเราไม่มีสตินะเข้าไปกำกับเวลาที่ฝึกนะคะ เพราะฉะนั้นการฝึกโยคะจริงๆนะคะ เราจะทำเล่นๆไม่ได้เลย